สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้น มะนาวนะครับ ต้นนี้ก็เป็นมะนาว แป้นดกพิเศษนะครับ หรือมะนาวแป้นชฎาภรณ์นะครับ ที่ผมได้ซื้อของ พี่ต้อมมานะครับ ได้อุดหนุนพี่ต้อมมานะครับ แล้วพี่ต้อมก็แถม กิ่งชำนะครับ มาสี่ต้นนะครับ แต่ตอนนี้เหลือกิ่งชำแค่สามต้นนะครับ เพราะว่าตายไปต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ยังไม่ได้พ่นจุลินทรีย์เลยนะครับ ก็ รดน้ำหมักเป็นครั้งคราวนะครับ จ๊ะเอ๋เลย ตอนนี้หนอนก็ได้เริ่มระบาดแล้วนะครับ ใบเริ่มหงิกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้อง พ่น ไล่แมลงแล้วนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับ ปกติต้องอยู่จะอยู่อีกที่หนึ่งครับ อันนี้ย้ายมาตรงนี้ครับ จะได้ ดูแลง่ายหน่อยครับ กำลังแทงยอดเยอะเลยนะครับ ยอด อันนี้ผมก็ว่าจะ ควั่นไว้กิ่งนึงแล้วนะครับ ว่าจะตอนนะครับ ควั่นไว้แล้วกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวว่าจะตอนอีกนะครับ ตอนขยายพันธุ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไว้ลูกทีหลังนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นมะเดื่ออุทุมพรนะครับ ต้นใหญ่เลยผมเอามาลง ในเข่งนะครับ ด้านล่างก็ จะรองด้วยกะละมังใส่น้ำไว้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น เอ่อ ฐานนะครับ ฐานรองประมาณเกือบครึ่ง ครึ่งเข่งนะครับ ประมาณค่อนๆเข่งนะครับ แล้วก็ จะใส่ พวก เศษไม้นะครับ แล้วก็ ใบไม้ผุๆที่เคยไปโกยมานะครับ ก็จะมีพวกเศษดินด้วยนะครับ แล้วก็ใบไม้ผุไม้ผุนะครับ ปนๆกันนะครับ อันนี้ก็ เสียบ มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์บารอนเน่ไว้นะครับ อาจจะไม่ติดนะครับอันนี้ ตรงนี้ก็ได้ตอนไว้ครับ ตอนออกนะครับ จะตัดออกเลยก็เสียดายกิ่งนะครับ ก็เลยตอนนะครับ แล้วก็เลยเสียบตรงนี้ไว้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็น มะเดื่อฝรั่ง สายพันธุ์ไว้อิสราเอลนะครับ แต่อันนี้ลองลองถาดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นฐานนะครับ ก้นเข่ง นี่ก็มีลูกแล้วนะครับ นี่เป็นยอดใหม่นะครับ ที่เอามาลงเข่งแล้วเขาเริ่มแทงยอดใหม่นะครับ อันนี้ก็แตกใหม่นะครับ ส่วนอ้อยดำ ลำเริ่มโตแล้วนะครับ อันนั้น ท่อนอ้อยเริ่มโผล่แล้วนะครับ เดี๋ยวต้อง เอาเศษใบไม้ มากลบนะครับ ลำเริ่มใหญ่แล้วนะครับ อ้อยดำไต้หวันนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจอ้อยดำหรือ วิธีการปลูกอ้อยดำก็ เข้าไปดูที่ช่องน้อยทำสวนนะครับ จะมีวิธีการปลูกอ้อยดำการดูแลอ้อยดำนะครับ นี่ก็ดึงใบไป หลายอันแล้วนะครับ บัวบกยังไม่งามเลยครับ ขนาดใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ยัง ใบยังเหลืองอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมเตี้ยนะครับ กำลังงามแล้วนะครับ งามทั้งหญ้างามทั้งกล้วยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งดำออสนะครับ ที่เศษๆก็เลยเอามาปักๆไว้นะครับ ติดลูกด้วย โอ้โห อันนี้ลูกเบลเลอร์เลยครับ อร่อยครับดำออส เปรี้ยวๆ เปรี้ยวนิดๆครับยังไม่หวานนะครับ เพราะว่ายังแดงอยู่ จะทิ้งก็เสียดายนะครับ เลยเอามาปักๆทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยว พอรากแข็งแรงก็ขุดไปใส่ถุงได้ครับ นี่ก็เป็นสะระแหน่นะครับ คนงานเอาไม้มา โยนตรงนี้ทับสะระแหน่เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นกิ่งตอนที่เสริมรากไว้นะครับ ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ พอมีได้ชิมนะครับ ส่วนต้นใหญ่ก็ลูกหมดแล้วนะครับ ชุดที่สองก็ออกมานิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง ตอนออกบ้างนะครับ เพราะว่า ตอนนี้รากหมดแล้วนะครับ ถ้าหารากไม่ได้ก็ต้องใช้กิ่งแทน แทนรากนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ